เดี๋ยวเราก็โอเคอันเชนกูคือตอนแรกแม่งเผาอะไรนะ
เขาบอกน้ำมันเหล็กธรรมดาเผาถ่านเหล็ก
อ่า เผาถ่านเหล็ก
เหี้ยแล้วมากัดเผาตอนเช้ากลางคืนแม่งจะมากัดบนที่นอนเลยถ้ามันอยู่ห่างไกลกันนะ ไววันคิดได้ก็ไฟแช็กเลยครับ สาใจ
ไอ้เหี้ยแม่งบูชา
ปัดเป่าเลย
พัดเผา สัตว์มันอาจจะแบบโทรเรียกเพื่อนไงเฮ้ยมึงอยู่พิกัดนี้ใช่ป่ะไปกัดมันให้กูทีอะไรเงี้ย
ล็อกเดียว ไม่
ไอ้เหี้ยพวกคงกลัว ไอ้เหี้ยนี้ไว้ใจไม่ได้
แล้วก็กัด นอนแล้วไง มา
สัตว์ท้าทายมาท้าทายกลับกูไม่กลัว เฮ้ยเหี้ยทีมคอเมดไหมเนี่ย
กูจะได้เล่นตัวไหนโน่
นี่กูกดเมดมาแล้วอีกนะ
กูจะได้เล่นตัวไหนโน่
เฮ้ยมึงได้เล่นแทงว่ะดิ เออขัด
กูจะเล่นที่อะไรก็เรื่องของกูไม่เกี่ยวกัน
โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลย
กูจะเล่นพยาบาล
ใครคือพยาบาลวะ
รถ
รถพยาบาล
พยาบาล
ไอ้เหี้ยนี่มันฉี มันไม่ใช่พยาบาลเว้ยมันคือรถขายซาลาเปา ไอ้เหี้ยแม่ง ถ้าเจอแก๊กนี่มึงเห็นแก๊กดูดม้าแน่เลย <laughs> เฮ้ยกูมีไอ้นี่เว้ย
เอาตัวไหนไปตีปืน
กูจะลองเล่นซาต้าดูเว้ยเหี้ย
กูไป
ฮะ ตัวเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยไบเลยเหรอเฮ้ยเล่นยากนะ
ตัวไหนที่เขาว่ายากแม้แต่ตัวเล่นง่ายสุดกูก็เล่นไม่ได้อะ
แม่งโคตรเหี้ย
แม้แต่แวนกูยังเล่นไม่ได้เลย
แม่งแม้แต่แวนยังเล่นแจก เล่นเหมื
ตัวอะไรกับตัวเล่นยากเล่า
อนคนไม่เคยเล่นมาก่อนไอ้เหี้ยแม่งอยู่สองคนดังมันอยู่เป็นสิบ ห่วย
เล่นแวนยังวิ่งแก่กระจุยกระจาย
แย่ เหี้ย skill นี่คืออะไรกันนะ แม่งทั้งเป็นอาจารย์ทั้งที่เป็นอาจารย์ฝึกสอนตาแรกแท้ๆ
จิ้งจกอะไรผงกหัว
นะ
ตัวข้างล่าง
ข้าวสวย JK
เสือ11 ตัว
งกเด็ดเจ็ดย่านน้ำเสือ11ตัว
จักจก
201 จิ้งจกผงกหัว
จักจก
จิ้งไว้จิ้ง
ไม่ใช่จิ้งไม่ใช่จิ้งจักเลยล่ะ
จงจก <laughs> สัตว์ ชื่อเฮียอะไรจงจก
ยังดีทีมเรามีวูของ
เฮ้ยแต่ว่า วัวคองถ้าเล่นเฮียเฮียไปเลยนะเว้ยเฮียแบบ
เหี้ยมากๆอะมึงไม่รู้ถือกระบองมาหรือไม้จิ้มฟัน
ไอสัตว์เหมือนเด็กเดินมาเอาไม้จิ้มฟันมาเขี่ย แบบ
กูเคยแล้วเว้ยวูคองไอ้สัตว์โบ๊ะโบ๊ะตีเพื่อนสองทีโบ๊ะโบ๊ะแล้วก็ยืนนิ่งให้เพื่อนตีตบตุบตายคือกูไม่เข้าใจมึงวิ่งสักนิดก็ดีนะ
เป็นวูคองที่แบบ
แม่งมาถึงวับมาจากในป่าโบ๊ะโบ๊ะแล้วก็ยืน
เหี้ยไม่มีประโยชน์ ตายแน่มึงเฮ้ยตอนนี้กูได้จับซาต้าเว้ย ซึ่งกูเล่นไม่เป็น <laughs> เสียงหัวเราะที่เหี้ยมาก ซาต้าไอ้สัตว์
อีแก
ไอ้เหี้ย
อีกา
มันเป็นเทวดาตกสวรรค์เว้ย
มาวิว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 
ไม่มันคือเทวดาตกสวรรค์เว้ยมันอาจจะเป็น ราฟาเอล
Did you ever think it was perhaps your family that tied you down?
มึงมา ทำไมเนี่ยมาเลิกมาแย่ง คลิปเลยกู ไป
อุ้ยกูมีดาบด้วยโอ้ my god
เฮ้ยมึงมีดาบไม่ธรรมดาเว้ยมึงอาจจะมีหอกตอน
ปื๊ด
มึงลิปโป้เหรอมึงดูด้วยกูมีลิปโป้อยู่ด้านหลังอีกหนึ่งคนเว้ย
ก็มาเลยครับ
ไอ้เหี้ยเครื่องดื่ม
เฮ้ยกูมีตัวแล้ว
เครื่อง มันเป็นเครื่องดื่มชูกำลังให้ฝั่งตรงข้าม
เฮ้ยกูปื๊ดดาบกูแปลงร่างแม่งหลายร่างเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยจีน่าว่ะเฮ้ยเราต้องฆ่าพระเว้ยเลย ผู้เฮ้ยมึงกลับเลนมึงไปได้แล้วไอ้เหี้ยเลนล่างไป
มันจะต้องล่าง เล่นหนึ่ง
เหี้ยเลนกูแม่งคีบหมดไอ้สัตว์ <laughs> แย่จริงๆ
เล่นมึงเลย
เอาแพนด้าไปไหนนะ
Those who are high above do not hear the cries
มึงอาจจะไปเจอลิปโพก็ได้นะ
แพนด้าลงมากับกูดิ มา ไงวะไอ้เหี้ยแต่กูโดนเพื่อน
เฮ้ยมันตัวนั้นมันบางเว้ย มันต้องใช้ไอ้นี่เว้ยสเต็ปแบบ1 2 1เข้าไป2ตาย
หนึ่ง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 
ไอ้เหี้ยตัวนี้มันวิบ เฮ้ยตายซะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงอยู่ทีมเดียวกันไหมเนี่ย เฮ้ยกูเห็นตัวอะไรตรงนั้นน่ะ เฮ้ยกูกำลังจะเข้าไปเสือกเลนล่างมึงไม่ไปช่วยเพื่อนอะไรสัตว์
ปืนพระมาปืน กูไปไม่ได้จริงๆกูติดเลือด
ไม่อย่ามาตอแหลไอ้เหี้ยกูเห็นนะว่ามึงตีคีป <laughs> มึงกำลังแย่งฟาร์มฝ่ายตรงข้ามไอ้สัตว์
กูกำลัง
ตายตายตายแน่มึงเล่ตาย
An enemy has been defeated.
ไปแล้วไอ้เหี้ยเลนกลางรอกูอยู่
An ally has been defeated.
ของก็ไม่ครบเช็ดโด
อ๋อมันขาดของฟาร์มไง
อ๋อมันต้องฟาร์มเหรอ
ปกติบางทีก็ไปเล่นฟาร์ม บางทีแม่งก็ไม่เล่นกันเลยเหี้ย ลบออก ไล่ออกจากเกม
อยู่มาบิดเลยนี่ อุ้ยแต่ดาบพี่เขาที่นะเว้ยอยู่ก็แตก
เฮ้ยมันไม่ได้ผิดที่แบบ
กดเลน
มึงเลือกตัวเว้ย ไอ้เหี้ยมันโดดใส่กูแล้วไอ้เหี้ยลิโก้ เลิกตีกูสักทีเลิกสแปมกูสักที โอ้ยเหี้ยคีบมาเต็มแต่ เอาวูคอง เล่นบนมีปัญหา เหี้ยเล่มึงเลิก
กู
มึงอะไปแย่งเขา
ไม่กูตีก่อน
ไม่แต่หน้าที่เขาคือฟาร์มเว้ย มึงอะไปแย่งเขา ไอ้สัตว์อย่าแย่งกู
An enemy has been defeated.
มึงอะผิดตำแหน่งมึงอะกลับเลนได้แล้ว
เข้ามาดิครับซ้ำกูหน่อยซ้ำกูหน่อยเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูว่ามึงตายชัวร์ๆเลย
ซับกูหน่อยซับกูหน่อย
An ally has been defeated.
พ่อมึงอะ
เออ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ไม่ซับกูเลย
มันไม่มีใครอยากซับมึงหรอก <laughs>
ไม่ซับกูเลย
ตายแน่มึงตายแน่
กูสาเข้าแล้วมัน
ใครฟาร์มไม่อีกฝั่งไอ้เหี้ยลิโป้ฟาร์มแต่ลิโป้แม่งไม่ไปฟาร์ม มายืนเล่นอยู่ที่อะไรวะ
ลิโป้
นี่ทีมฆ่าได้3ตัวเอง แล้วในนั้นแม่งไม่มีกูด้วยนะ
เสียใจไหมปื๊ด
เหี้ยออกไป ออกไป
You have defeated an enemy.
ที มนู้นไม่มีลิงเว้ยทีมนู้นมีพาโลเว้ยเฮ้ยไปล่างเลยไปล่างไปล่างไปล่าง
กูไปกับใครแล้ว
มึงไปเลยแพนด้าอยู่ไปช่วยแพนด้าก่อน
ไอ้เหี้ยแผ่นนั้นทำอะไรได้กูถามจริง
เฮ้ยมึงต้องอนุรักษ์สัตว์หน่อยสิวะ
แผ่นหลุดมา
<laughs> นั่นแหละเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรก็ไม่รู้แผ่นไม่ช่วยกูแล้วปื๊ด
แพนมันโดนยัดตูดมันจะตายแล้วนะ ลาก่อน
Enemy ultimate.
เหี้ยแม่งโคตรแจก เลนบนไม่เท่าไหร่
Enemy double kill.
เฮ้ยกูว่าแม่ง carry ทีมกูน่าจะหนักแล้วจะเจอมึงหนักกว่าอีกเหี้ยเฮ้ยมันยึดทองเอ้ย
กูใช่ไหม
ไม่อย่าใช้คำหยาบคาย ตายสัตว์ตายตายให้หมด เหี้ยแล้วกูก็ใส่สปีดวิ่งหนีแม่งเลย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
Double kill.
มึงจะขายทำไม
ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
มึงมาล่างมึงเอาคีย์ก่อนไป
An enemy has been defeated.
มึงตาย 3ตัง 1,400นะ
An enemy has been defeated.
ปั๊บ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  เฮ้ยเอาเลยฆ่ามันเย็ดตูมัน
เฮ้ยช่วยดึงหน่อยช่วยดึงหน่อยนิดนึง ดึงไม่ช่วยใครก็ได้ช่วยดึงตัวที่ต้องมาในล่าง
ไม่มี
Onslaught.
เดี๋ยวมันต้องลงมาแน่
ไม่ใช่ว่าไม่มีใครไปอะไม่มีใครช่วยมึง
โก้มาแล้ว ไอ้โก้มา
เฮ้ยอย่าด่านะมึงสิ
อ๋อลืม
เฮียเจ็บคอเลยกู จะปั๊บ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 เฮีย skill ไม่โดน เอ้าแน่จริงมึงเข้ามา
เรียบร้อยโก้มาแล้ว
เอาเลยเอาเลยเล่เอาเลยเอาเลยยัดตัวมัน
กูเอาใครอะไรแต่มันจะตีกูเลือดจะแตก
แม่งมีมันอยู่ตัวเดียวมึงจะเอาใครล่ะ
เออ
เฮียแม่งมีดูดเลือดด้วยนะอแมนด้า เฮียมึงเปิด <laughs> แล้วกูจะเปิดทำไมไอ้เหี้ยตอบคำถามด้วยหน้าตาเฉยมาก
Your team has destroyed a tower.
คุย ไม่มีใครอยู่กับมึง
An ally has been defeated.
ทำไม
เออแล้วมึงจะเปิดทำไม
Double kill.
เชี่ยกูได้ double kill อ่ะ กูไม่ได้ทิปด้วยนะ
Shut down.
นี่ลิโป้มึง shutdown กูเหรอ มึงโดนชัดดากแน่
Triple kill.
อุ้ยกูได้ triple kill ครั้งแรกในชีวิต
Your team has destroyed a tower.
ชัดหน้าแน่ๆ
ไอ้เหี้ยโดนคนในทีมฉับหน้าแน่ๆเลย
ไอสัตว์เล่นเหี้ยอะไรมึง มึงโดนแน่
ว่าไอ้นี่น่าจะไปเหมาะกับการแข่งรถมากกว่านะตัวนี้
มึงเวลไหนเวล7 น้อยกว่าโลมอีก
เขาไปเท่าไหร่กันนอก
Your team has destroyed a tower.
เวล 8เวล 9วูคองเวล 10
เวล9ทำไมกูเวลน้อยกว่าเพื่อนไม่มีใครแจกเวล
มึงเอาไปแจกตังค์ให้เขา
โก้โดนเลี้ยว
เข้ามา ลิโป้เหรอ มันเจอ ROE กูไอ้เหี้ยกูเข้ามาปุ๊บแม่ง
An ally has been defeated.
สเกลใส่กู
You have defeated an enemy.
อะไรใครแย่งไม่ได้แย่ง เอากูเหรอ
ไม่ช่วยเลยเหรอ
เฮ้ยเข้าเปล่า
เฮ้ยเขา
An enemy has been defeated.
เหี้ยแอบรักกูสับ
Ultimate.
ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งได้ตัวเดียว
ไอ้เหี้ยกูก็เจอคาเฟนี่ ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยเล่เอาเข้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 า
อุ้ยปึ๊ดเรียบร้อยกู
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยซ้ำ
เรียบร้อย
ถอยมา
โดน
ด้า
Shut down.
กูหิวมากด้ากูไม่ได้กินข้าวเช้ามาเนี่ย
An enemy has been
นี่ไงแม่ง
ไขมันสะบัดเลยตอนนี้
defeated.
ขับรถไปส่งข้าวเขาแต่เราลืมกินข้าวไง
Enemy double kill.
เฮียเข้าไปถึงปุ๊บเด้งออกมาดึง
ไอ้เหี้ยเด้งอยู่เลย
เหนื่อย
ไอ้เหี้ยเลนล่างแตก
ไขมันกระจุยเลย
แวนกำลังไป ให้เล่เดี๋ยวเล่ไปเลนบนนะ เดี๋ยวพี่ไปเลนกลาง เดี๋ยวพี่จะโซเดมาคอมเดมาคอมเดมาคอม
ไอ้เหี้ยไขมันกระจุยเลย กูเห็นตอนจังหวะไขมันหันไปแปะปั๊บมันแบะเลย
An enemy has been defeated.
น้องกำลังจะตาย ฉันมันโดนคนที่เฮียร้องยังไม่ถูกด้วยนะ
Ultimate.
คน เจอแจงตั้งหลัง
Your tower has been destroyed.
ทารู้ถึงหัวใจมันไปอีกแล้วเว้ยมันไปอีกแล้วเว้ยมัน
An ally has been defeated.
จะ 1-3เว้ยมันจะ 1-3 เฮียจะ 1-3
เอาดิพี่แฟนไขมันมึงแปะแน่เลย กูบอกได้เลยว่ามึงร้องไม่ออกแน่
มึง 1-3มึงเอาจริงเหรอ เฮียกูเนี่ยแหละ1-3ไอ้เฮียเอ้ยบินไม่ขึ้น
You have been defeated.
กูบินไม่ขึ้นเว้ย
ไม่
Enemy double kill.
ไม่เมื่อกี้คือกูกะว่าชนฮีโร่อีกฝ่ายเฮียเดินแยกกันพอดี <laughs> แย่ง
กูก็ได้อยู่นะ
ไล่เฮียแพนด้ามึงมาตีคลิปแทนที่จะช่วยกูเมื่อกี้
เฮ้ยกูก็ได้อยู่นะปื๊ด
ได้อยู่วะ
เออก็ได้อยู่นะ
ได้แค่คลิปแบบมึงอะ
เฮ้ยได้นกด้วยนะ
ไอ้เหี้ยลมเข้าไมค์กูไหมเนี่ย แต่เสียงดังมากเลยมึงกับกูเนี่ย เอาละกูเกิดแล้วไอ้เหี้ย คำหยาบคายมาเต็มครับจังหวะนี้
ก็ได้อยู่เนาะตี
เฮ้ยเลนกลางแต่ว่าเล่มาช่วยกันก่อน
ไม่
เล่ลงมาช่วยกูก่อน
ทันแล้วไอ้เหี้ยนี่มันดึงกูแล้ว นิดนึง
ตายมึงตายกันที่หมดไปเลย
โอ้ยสัตว์มาแค่นี้
กูไปช่วยแล้วเล่กูไปช่วยแล้ว
ไม่ต้องมา
น้องกูต้องรอดน้องกูต้องรอด
เอาเนี่ย
You have defeated an enemy.
ฟูแฟลิ่งเลย เชี่ยตายไป
Onslaught.
ตายตายตายให้หมด
Shut down.
ดีมาก
อุ้ยไปเลย
เฮ้ยเล่มึงดู skill ที่ตัวกู นี่กูโชว์โล่เขียว
เพื่อ
กูเก่งไงโล่เขียว ไอ้เหี้ยสายเขียวไงมันแบบ ตำนานมหาเทพไปเก้าแฉก
Destroyed a tower.
เออใช่มันก็ไม่ได้อีกเลยเว้ย เฮ้ยกูขอ โอ้ยขอบคุณครับน่ารักมากเลย เฮ้ยพวกมันมาเยอะเว้ยเอาไงวะ แม่งถอยแม่งเลย หยอดแล้วก็ถอยมังกร36วิ
บนเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่โดนสักนัดเลยกูปา skill ไปว่าวทุกอัน
เดี๋ยวกูไปเก็บที่เองขยันเลือกเลยละกู
โอ้ย
ลากไว้นะ
โอ้ย
ลากไว้นะ
โอ้ย โอ้ยมากันหมดเลยมากันทั้งหมู่บ้านโคโนฮะ
เดี๋ยว
มันมากันหมดเลยเว้ย
มันวิ่งมาหากูเนี่ย
ช่างมัน
แต่ช่างมึง
อ๋อเหรอโทษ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  เล่ combo พี่เปล่า combo โบบาโบเบ้ไง
โอ้ไม่ต้องแล้วล่ะกูโดนมาอีกแล้ว
นายกูมากันให้แล้วนี่ไง
ชุดเดิมเลยเนี่ยนะ
นี่กูจะกันกูจะกันอยู่ป้อมนี้เว้ย เดี๋ยวมันต้องเดินมาทางนี้เว้ย ตาย หมดเลยเหี้ยกดสปินวิ่งหนีใครก็ได้ช่วยกูที
Double kill.
เยี่ยมทิ้งระเบิดจะตาย
จบเล่ระวังเล่ระวัง ดันได้ดันได้จบได้จบได้
ได้จบ
จบได้จบตบได้ตบ14 นาทีละ
กูเก็บคลิปเอง
กูขี้เกียจตัดคลิปนะ
ต้องไปเลย
เอาเลย
Has been defeated.
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตีบ้านเลยตีบ้านเลยวิบทำอะไรเราไม่ได้หรอก วิบที่ย่อมาจากวิบ ที่แปลว่าวิบ
Team has destroyed a tower.
ลุงผมวิบวับวิบวับเฮียเลขถอยมาถอยมา1วิมันเกิดภายใน10วิถอยมาอันตรายเฮ้ยวิบออกมาแจกแล้วเว้ย นี่แหละที่มาของคำว่าวิบหาย เฮ้ย
ไปจังวะมึงก็ไม่ถอยให้กูสักเลย
เฮ้ยมึงดูสกอร์ทีมตรงข้ามดิ
ไม่อยากจะลอง
An ally has been defeated.
ไม่อยากให้ฟอร์มแจกแล้วกันเพราะกูเนี่ยแจกชาวบ้านก็
นี่
Shut down.
ตรงนี้สไลด์ไปเลยเฮียฮะ
กูแจกอีกแล้ว
นานี้
An enemy has been defeated.
พวกเจ้าไป ตายกันทำไมนะเออ
กูไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ยอยู่ๆ
Enemy double kill.
ไป กลับบ้านไปชู่
อันนี้มันได้ตรงนั้นนะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเคลียร์เองกูถนัดมากเลย
เก่งจัง
เรื่องตอแหลนะ
พี่แผ่นเหรอพี่แผ่นว้าว
<laughs>
ขอดูพี่แผ่นหน่อย
พี่แผ่นวาร์ป
พี่แผ่นโดนสีกันดวบเลย
เลือดแม่งหายวบวบเลย
ตัว
คาเฟนี่ late game เว้ยมาก
ใช่
ซึ่งกูมี AOE กูไม่กลัว
You have defeated an enemy.
RO อีกมิยาบิครบเซต
ทำไมกูเดินไม่ได้
ฮะ
กูเดินไม่ได้
ฮะ
กูยืนคาป้อมเลย คาก่อนเดินไม่ได้
เน็ตหลุดเน็ตหลุด เล่กูวาร์ปต่อหน้ามึงกูลงมาแล้ว มึงเน็ตหลุดเล่มึงเน็ตหลุด มีใครโทรมาหามึงอีกไหมเนี่ย
กูทำไมสัญญาณที่นี่มันเน่าจังวะเหมือนของที่เอง
ใช่ที่นี่เน็ตไม่ค่อยดีได้ AIS อย่างเดียว
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
พอได้ โว้ เยี่ยมเลย
An enemy has been defeated.
นี่แหละเยี่ยมคนลำบากห่วงจริง
จิกหัวเหม่ง
ตีหัวเหม่งแตกไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยสโล
เขาวิ่งหนีกู พี่หลุดเลนนะมึงหนี
พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะพี่แพน
ออฟเลนหลุด
แพนไม่นี่โลเพเลยเหรอ
พี่เป็นออฟเลนน่ะ
เฮ้ยพี่แพน solo dark ว่ะ
เอาปะล่ะ
เล่ถอยมาเล่ถอยมา
เอาปะล่ะ
เราไปช่วย มันตี dark ก่อนที่มันจะตายโหงกันเลย
ช่วยพี่แพน อุ้ยอย่าว่าไปพี่แพน
มันตายจริงๆนะเว้ยเลือดมันเหลือไม่ถึงครึ่งหลอด เลือดมันเหลือไม่ถึง 10% แล้วนะ โอ้ย ได้ร้องแน่ๆ เวเล่ผู้ปราบมังกรว่ะ
ได้เดี๋ยวไม่ได้ตีก็เลย
<laughs> เฮ้ยอาวุธที่ใช้ปราบมังกรคืออะไรจอบครับผม <laughs> มานี่ตามมาตามมาไอ้เหี้ยไม่ได้เก็บลายตัวเองลืม
เร็วมาแล้วแม่มึง
ไม่ได้ขายข้าวต้มอยู่วะ <laughs> พี่โป้หรือพี่ตู่
พี่โป้
เฮียพามา
พี่โป้ไม่
มึงไปไหนเล่
An ally has been defeated.
เดี๋ยวกูยืนไว้อะไรตบมึงเอง
An enemy has been defeated.
มีคนทักมาเปล่า <laughs> ผมไม่รู้ผมไม่รู้แม่งตอบเป็นรองนายกเลยเหี้ย เหี้ยเล่นมุกนี้กูจะแบนกูไหมเนี่ย
Enemy has been defeated.
เหี้ยวิบมา
An ally has been defeated.
ตายแน่ เข้าอยู่ แม่งยืนแข็งอยู่เลย
Your team has destroyed a tower.
นี่จบสิครับจ
เหรอ
บแล้ว
กูเห็นพี่เมย์เรา
<laughs> กู
Your team has destroyed a tower.
ชนะเว้ยกูชนะครั้งแรกในชีวิตกูชนะ
โอ้ my god
จะนอนอยู่เลย
ใครนะ
ใครจะได้ MVP วะไอ้เหี้ย
ไอ้น้องไอ้น้องอย่าบอกว่าเป็นกูนะไอ้เหี้ย
ตบมือเป็นเด็ก ไม่มีทาง คนอย่างมึงไม่มีทางได้
เฮ้ยกูเคยได้นะ
MVP เว้ย
MVP แบบยืนเฉยๆอยู่หน้าป้อมอยู่ๆกูก็ได้เว้ยคีปแม่งตีป้อมแตก กูก็เลยงงไงแบบ
MVP นักดันป้อม เฮ้ยกูได้เหรียญทองเมดดีใจมากเลย <laughs> กูได้ MVP
กูจะไม่เล่นมึงแล้วเว้ย กูยอมใจแล้ว
เฮ้ย 13.3 เลยนะเว้ยกดไลค์คนในทีมก่อนมีละมาด
ที่แบกยาก
<laughs> มารยาท เฮียละมาดคืออะไรวะ
กูแบกเองเหรอ
ไม่
ขอบคุณที่แบกยากส่งมาให้กูเฉย
เฮ้ยอันนี้อะไรนะขึ้นมาในแผนที่กดแม่งเลย อ๋อเฮียกดผิด เฮ้ยเดี๋ยวรอกูก่อน เฮ้ยมาหลอด เต้การตอบคำถามแบบฝึกเพิ่ม มิตรภาพระหว่างคุณและก็มันหลอด ใครเป็นคนฟันปีกของมาหลอดฮายาเตะใช่ป่าวะ
เป็นคนแบบ
ตัดปีกของมาหลอด มันต้องเป็น
มาหลอดมีอย่างขยะ
ไม่ใช่รถถังฝั่งทนเลยนะเว้ยเดี๋ยวกูหยุดคลิป